และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดงานวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานฝ่ายฆราวาสพระสงฆ์ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเชษฐาราชเจ้า เทิดพระเกียรติเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานราชการทุกสังกัดกระทรวง และราชสกุลเข้าร่วมงาน อัญเชิญเครื่องราชสักการะ และคณะสงฆ์ร่วมพิธีทางศาสนา ณ วัดคงคารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเชษฐาราชเจ้า ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระสงฆ์นิกรได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทย ที่ทรงทำนุบำรุงและสามารถรักษาความเป็นชาติอธิปไตยไว้ได้ พระองค์ทรงได้โปรดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ถุงเงินแดงไว้เพื่อประโยชน์แก่แผ่นดิน และเงินจำนวนนี้สามารถใช้กอบกู้เอกราชในดินแดนบางส่วน และรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ต่อมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพงษ์พิริยากิจนุสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแทนผู้ว่าราชการจังหวัด นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหารตำรวจ ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเชษฐาราชเจ้าโดยได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาทำความสะอาด โรงเรียนอนุบาลเมืองประจวบ ถนนสละชีพ และตลาดสดย่านการค้าในเขตเทศบาลเมืองประจวบ เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้